สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงความรักค่ะ ของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามมาด้วยคนคบและคนคุยกันนะคะ และสุดท้ายจะเป็นสถานะของคนโสดค่ะนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นหากคุณได้อะไรที่ยังไม่ตรงต่อใจให้คิดซะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะไปตรงกับใครคนใดคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากได้เป็นพลังงานโดยตรงเลยนะคะ แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ อันนี้ก็จะมีความแม่นยำมากกว่า เพราะเป็นพลังงานที่ direct ถึงตัวคุณเลยนั่นเอง นะคะ มาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ พลังงานไม่ใช่มีนาค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โทษทีกระโดดข้ามเดือนไปเลยนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ พลังงานความรักนะคะของชาวราศีมังกรค่ะ จะเป็นเช่นไรนะคะ Four of Wands ค่ะ Page of Cups Seven of Cups Ace of Wands King of Cups และ Five of Wheel ค่ะนะคะ Five of Wheel ขึ้นมาเป็นตัวสุดท้ายนะคะ แต่จริงๆแล้วพลังงานก่อนหน้านี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ มีในเรื่องของความมั่นคงนะคะ มีในเรื่องของการวุ่นวายกับเรื่องของเด็กๆ เรื่องของบริวารนะคะ ในด้านของการเงินก็มีเกณฑ์ขยับขยายนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินจากหลากหลายทางเข้ามา หรือมีโอกาสมีตัวเลือกอะไรใหม่ๆที่สามารถที่จะ ได้เงินได้ทองมาได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมังกรในต้นเดือนไปจนถึงช่วงกลางเดือนถือว่าเป็นช่วงพลังงานที่ดี คุณอาจจะได้เจอนะคะหนทางใหม่ๆหรือช่องทางอะไรใหม่ๆมาจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ผิวสองสีค่อนไปทางขาว ซึ่งจะผลักดันมาให้นะคะ ให้คุณได้เจอช่องทางเหล่านั้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดี แต่บางคนก็อาจจะแบบดึงเงินออกไปนะคะ ไปลงทุนเพิ่มหรือไปทำอะไรมากจนเกินตัว ก่อให้เกิดสภาวะที่เงินทอง ขาดมือได้ในช่วงท้ายๆของเดือนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นะ ก็บ่งชี้ถึงความสุขค่ะนะคะ แต่บางทีอาจจะมีเหตุหรือมีภารกิจอะไรบางอย่างนะคะ ดึงให้คุณสองคนเนี่ยนะห่างกัน มันก็เลยทำให้คุณชาวราศีมังกรมีความรู้สึกเหมือนกับขาดแคลนความรู้สึกที่เขาเรียกว่า ความรู้สึกที่เรียกว่าสดชื่นชื่นบานในฐานะของคนรักกันนะคะ ก็จะมีแค่ช่วงอารมณ์วูบวูบวาบวาบในช่วงสุดท้ายของปลายเดือนเท่านั้นนะคะ ที่จะรู้สึกแบบนี้ มาดูพลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีมังกรกันดีกว่าค่ะ ว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Hierophant ค่ะ Four of Cups Knight of Wands ค่ะ The Star Six of Coins และ Knight of Swords พลังงานไม่แย่นะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี อาจจะมีบ้างที่มีเรื่องอึดอัดหงุดหงิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแง่ของการงานไปบ้างนะคะ แต่ก็จะคลี่คลายไปได้ในที่สุดนะคะ พลังงานด้านของการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ของการรอคอย การวิ่งเต้น การติดต่ออะไรต่างๆนะคะ รอคอยนะคะ กว่าที่การเงินจะได้เป็นก้อนนะคะ แต่ก็จะได้ในที่สุดแหละนะคะ ส่วนในด้านของความรักค่ะ ก็ยังคงที่จะมี ความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกันอยู่ แต่ก็มีบ้างแหละที่จะต้องห่างเหินกันนะคะ เพราะว่าคนรักคู่ครองชาวราศีมังกรก็อาจจะมีติดภารกิจที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ หรืออาจจะเดินทางติดตามผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาใกล้ชิดครอบครัวสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยทำให้เขาอาจจะต้องห่างเหินไปบ้างนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเงียบเหงาขาดแคลนในช่วงประมาณปลายเดือน ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก กลางเดือนเป็นต้นมาจนถึงปลายเดือนนะคะมาดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร ไพ่ The Fool ค่ะ Two of Swords <clears throat> Justice Two of Cups Death และ Hierophant ค่ะนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคุณสองคนก็อาจจะมีดวงที่แบบว่าเดินทางไม่ได้ค่อยได้ใกล้ชิดติดกันก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องราวของพันธสัญญาความรู้สึกต่างๆ ก็ยังคงยึดมั่นเหนียวแน่นกับกันและกันอยู่มีแค่ตัวห่างไกล ใจก็ยังคงคอนแทคถึงกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันนะคะ แต่ไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรหรือไม่ได้มีของขวัญของฝากหรือคำพูดหวานๆให้แก่กันและกันสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้จะนิ่งเงียบหายกันหรือว่าคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายก็จะวนกลับมาเพราะว่าใจก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของความรักความสุขนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่มีให้แก่กันและกันในครอบครัวนั่นเองมาดูซิว่าไพ่ Miracle of Life จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่แห่งการเลือกค่ะ นะคะไพ่สุสานเกิดขึ้น ไพ่หลุดพ้น ไพ่เบื้องหลัง ไพ่ ย้อมแมวขายและไพ่หลอกลวงนะคะไพ่เสียเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะมีทั้งหมด4ใบด้วยกันมีไพ่ดีอยู่2ใบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เตือนว่าอย่างไรถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มีคนหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณให้ระมัดระวังค่ะเพราะว่าไอ้ข้อเสนอนั้นมันจะทำให้คุณเสียเปรียบได้นะคะการทำอะไรที่โดดเด่นมากมักจะเป็นภัยกลับมาค่ะนะคะให้ทำอะไรแบบเบื้องหลังไปก่อนแล้วก็อย่าพยายามไว้ใจคนอื่นนะคะที่คุณไม่สนิทชิดเชื้อมากเพราะว่าในช่วงเดือนนี้มันมีเกณฑ์ของการหลอกลวงมันมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าทำอะไรแบบแท็กทีมกันเพื่อที่จะเอาเปรียบคุณนะคะชาวราศีมังกรค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะไพ่เตือนออกมาลักษณะแบบนี้นะคะถ้าคิดอยากจะทำอะไรให้ทำกับญาติพี่น้องนะคะหรือทำกับคนรักคู่ครองที่คุณมีความรู้สึกว่า ปลอดภัยที่สุดนะคะแต่บุคคลภายนอกเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะเพราะมีแนวโน้มที่จะถูกหลอกลวงได้ง่ายนะคะแบบแท็กทีมกันหลอกลวงเลยก็ว่าได้นะคะส่งผลทำให้คุณอาจจะมีปัญหาและติดขัดเข้าได้ในแง่ของการเงินนะคะให้ทำอะไรนะคะหรือจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ทำกับคนที่คุณแน่ใจและไว้ใจว่าเขาจะไม่หักหลังคุณอันเนี้ยปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงสถานภาพของคนที่คบกันคุยกันชาวราศีมังกรค่ะ มาดูว่าดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ กุมภาพันธ์ค่ะ Four of Wands ขึ้นมา Queen of Swords เจอ Lover ค่ะ Hierophant ไพ่ The Sun ไม่ต่างจากชาวราศีมังกรในสถานะของ คนมีคู่เลยนะพลังงานใกล้เคียงกันมากเลยนะพลังงานแห่งการพบกันคุยกันนะคะเรื่องของหน้าที่การงานชาวราศีมังกรในสถานะนี้มีความมั่นคงค่ะคุณอาจจะได้รับหน้าที่สำคัญสำคัญหรือตำแหน่งที่เขาเรียกว่าต้องรับผิดชอบงานเยอะนะคะคุณก็อาจจะมีความ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากในการที่จะจัดการงานหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้อย่างราบรื่นลงตัวนะคะส่วนในด้านของการเงินถือว่ายังมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินที่ดีจากเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามา support นะคะส่วนในด้านของความรักค่ะถ้าคุณคบกันคุยกันนะคะเขาคนนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยมีทั้งความสุขแล้วก็มีทั้งความรู้สึกติดลบหรือความรู้สึกที่เขาเรียกว่าถูกมองว่าเหมือนเป็นคนตัวเล็กอะไรประมาณนี้นะคะเวลาที่คุณได้คุยกับเขาหรือเวลาที่คุณได้สื่อสารกันหรืออะไรต่างๆนานาบางทีคุณชาวราศีมังกรอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งเงียบแล้วก็ยอมฟังเขาให้เขาพูดให้หมดเปลือกซะก่อนมากกว่าคุณมักจะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะแต่ด้วยความที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดีคุณก็ยังมีความคิดเป็นของตัวเองเช่นกันนะคะก็จะไม่ได้ให้ใครเนี่ยนะคะมาจูงจมูกได้ง่ายหรือมาชักนำคุณได้ง่ายนะคะถึงแม้ว่าคุณจะดูนิ่งๆนะคะจะดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปากไม่มีเสียงกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะให้เขาประทับใจในความสัมพันธ์ให้เต็มที่มากที่สุดก็อยากคุยกันไปนานๆพลังงานของคุณยังอยู่ในแนวทางที่ดีและคิดบวกกับสิ่งรอบข้างอยู่เสมอ มาดูนะคะว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นอย่างไรกันบ้างพลังงานของเขานะคะ Devil ค่ะ Six of Cups Four of Swords Wheel of Fortune ค่ะ Ten of Swords และ Queen of Swords ค่ะ พลังงานของเขามันโชว์ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกได้ว่ายังเป็นคนที่ ทำอะไรเพื่อความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะคะ ตัวเขาเองนะขณะนี้อาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่เขายังแก้ไขไม่ได้ ซึ่งดูแล้วมันน่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันกับพลังงานเก่าๆ หรือความรักครั้งเก่าของเขานะคะแล้วเขาก็ได้แค่เพิกเฉยกับพลังงานนั้น แต่มันไม่ได้หายไปไหนนะ มันยังคงอยู่ในสภาวะที่เขาจะต้องเหมือนกับ หยุดนิ่งก่อนเพื่อให้รอปัญหามันคลี่คลายตัวนะคะ ตัวเขาเองมักจะเป็นคนที่ทำอะไรตามอำเภอใจนะคะ นึกอยากจะทำก็ทำ นึกอยากจะไปก็ไป โดยบางครั้งเนี่ยไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนอะไรล่วงหน้า และการที่เขาคบกับคุณหรือเปิดโอกาสที่คุยกับคุณแล้วเนี่ย ซึ่งบางทีเขาก็รู้ตัวอยู่แหละว่าพลังงานของเขาอ่ะมันยังเป็นพลังงานที่ยังไม่ได้ แบบบริสุทธิ์สดสิ้นอ่ะยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริงอ่ะนะคะ แต่เขาเปิดโอกาสที่จะคุยกับคุณเพื่อที่จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะค้านพลังงานที่มันติดขัดปัญหาอยู่ก่อนแล้วในเรื่องราวของความสัมพันธ์อันเก่า และพยายามเอาความสัมพันธ์อันใหม่มาเพื่อชดเชยและดึงเขาออกมาจากเรื่องราวที่มันติดลบนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยในเรื่องราวของความรักค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะแต่ถ้าคบกันเป็นเพื่อนฝูงกันพูดคุยกันหรือให้คำแนะนำต่อกันเนี่ยก็ชาวราศีมังกรก็จะให้คำแนะนำที่ดี ซึ่งมันจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะไม่ต้องรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้นะคะ แต่ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอ่ะไม่ได้ต้องการแค่นั้นเขาอาจจะต้องการมากกว่านั้นเพื่อให้ได้ตามอย่างที่เขาคาดหวังนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเวลาที่เขาคุยกับคุณเขาจะมีความรู้สึกเหมือนคุ้นชินกับคุณแล้วมันก็จะคอนเน็กกันได้ง่ายตัวเขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะยอมให้เขาเนี่ยเหมือนกับนำหน้าไปก่อนในด้านของความสัมพันธ์ค่ะนะคะแต่ลึกๆแล้วในใจนะจริงๆชาวราศีมังกรก็ไม่ได้ยอมไปสมดทุกเรื่องนะบางไหนบางเรื่องบางราวที่คุณบอกยอมไม่ได้คุณก็จะกลับมา save สิทธิ์หรือกลับมา protect ตัวเองนะคะนั่นเองอ่ะมาดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรไพ่ Temperance ไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้น King of Cups ค่ะ Ten of Pentacles ไพ่ Page of Swords แล้วก็ไพ่ The Empress ค่ะนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ก็ไม่แย่แม้จะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ปะทะกันแต่สุดท้ายมันก็จะคลี่คลายไปในแนวทางที่ดีนะคะค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะในด้านของความสัมพันธ์แต่ไพ่ดีๆเกิดขึ้นเยอะนะมีไพ่เสียเกิดขึ้นแค่1ใบเท่านั้นเองนะคะในความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการยืดหยุ่นการรอคอยการปรับปรุงตัวแล้วก็การพูดคุยอะไรที่มัน ทำความเข้าใจให้รู้จักรู้ใจกันมากขึ้นกว่านี้นะคะและมันจะเข้าใจในบริบทของการคบกันในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมคนที่คุณคบคนที่คุณคุยในช่วงแรกๆค่ะยอมเพื่อให้ความสัมพันธ์ไปในแนวทางที่ดีนะคะแต่เพื่อคบไปสักระยะหนึ่งนะคะสานสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งชาวราศีมังกรจะเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะและพอกลับมาเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บคนที่คุณคบคนที่คุณคุยบางทีอาจจะเป็นคนเรียกร้องทำไมเมื่อก่อนยอมทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ยอมจริงๆแล้วชาวราศีมังกรไม่ได้ยอมตั้งแต่แรกค่ะเพียงแค่พยายามไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยปล่อยไปก่อนรอให้ความสัมพันธ์มันกระชับแน่นแฟ้นกว่านี้ปุ๊บเนี่ยก็จะแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมาอย่างเด่นชัดมันทำให้ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยบางทีก็รู้สึกเฟลไปบ้างนะอ่ะมาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะซึ่งเป็นไพ่ Miracle of Life นะคะจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นี้ เนี่ยระวังในเรื่องของทัศนคติที่มันไม่ลงรอยซึ่งกันและกันนะคะหรือระวังกับดักรักที่เขาวางหมากเอาไว้อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ย เป็นไปในทางที่เขาควบคุมและ control ได้นะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าจิตใจดีมีความเมตตากรุณาและยอมอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมอนะคะเพราะว่า คุณอาจจะคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่ เหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างเตือนเอาไว้ว่าเหมือนจะเคยคุ้นชินทำให้รู้สึกสนิทสนมทำให้รู้สึกว่าเข้ากันได้ง่ายแต่คุณชาวราศีมังกรก็ต้อง เบรกตัวเองไว้อย่างหนึ่งนะ เพราะว่าความรักมันอาจจะดีตอนต้น และมันอาจจะมีปัญหาในตอนปลายก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกับชาวราศีมังกรเสียหมดทุกเรื่อง นั้นชาวราศีมังกรก็เปิดโอกาสให้คนอื่นแล้ว อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองพิจารณาดูทั้งด้านบวกและด้านลบของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ ถ้าเกิดเขาแสดงด้านที่ คุณรับไม่ได้ พยายาม safety ตัวเอง protect ตัวเอง แล้วดึงตัวเองออกมาจากพลังงานที่คุณเสียเปรียบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังค่ะ ก็ยังถือว่ายังคบกันคุยกันไปได้เรื่อยๆอยู่ก่อนแล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาแสดงความเห็นแก่ตัวกับคุณชาวราศีมังกรนะคะ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คุณจะต้องกลับมาพิจารณาดูอีกรอบแล้วค่ะว่าคุณจะยอมให้เขาเอาเปรียบ ให้เขาเห็นแก่ตัวกับคุณกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปเรื่อยๆ หรือไม่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ฝากกด ไม่ใช่ฝากกด Subscribe สิ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงพลังงานของคนโสด ชาวราศีมังกรกันบ้างนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้าง เจอมาใบแรกก็ High Priestess เข้ามาเลยนะคะ ไพ่นักบวชหญิงค่ะ และตามมาด้วยไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ The Fool Ten of Cups The Magician ค่ะ และ The Lover ค่ะ พลังงานของคุณเนี่ยมันดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามา และก็เป็นเพศตรงข้ามที่อาจจะไม่ได้โสดอย่างแท้จริงเข้ามาก็ได้นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว เป็นลักษณะของพลังงานรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่ แต่ตัวคุณก็เหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้อยากจะโฟกัสอะไรกับเรื่องราวแห่งความรักอย่างแท้จริง คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็ความคิดเหมือนกัน ทัศนคติเหมือนกัน คบกันได้คุยกันได้ มันจะเป็นพลังงานลักษณะแบบนี้ แล้วคุณก็มักจะดึงดูดคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่เรื่อยนะคะ อ่ะ มาดูค่ะว่า มีแนวโน้มของใครบ้างนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ Hierophant ค่ะ The World Nine of Cups Ace of Wands ค่ะ King of Swords และ Hermit ค่ะ ดึงดูดคนที่อายุมากกว่าทั้งนั้นเลย ชาวราศีมังกรในสถานะโสดนะคะ คุณน่าจะเป็นตัวดึงดูดเพศตรงข้ามที่อายุมากกว่าเข้ามา หรือดึงดูดพลังงานของคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติต่างภาษา ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นเอกเทศนะคะ ในตัวเองสูงนะคะ แต่มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานมากเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะได้พบปะเจอกับคนในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่แค่คนเดียว อาจจะมีตั้งแต่ 2-3 คนก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างมีศักยภาพที่ดีในแง่ของการเงิน ในแง่ของเขาเรียกว่าการให้โอกาสหรือจะใช้เงินเพื่อสิ่งไหนก็ได้ ค่อนข้างจะเป็นคนมีศักยภาพที่ดีในแง่ของการเงินว่างั้นเถอะนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรกับคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ซิเป็นอย่างไรกันบ้าง Five of Swords ค่ะ มันเป็นการเข้ามาแบบมีเงื่อนไข Temperance ค่ะ ยังมีความไม่นิ่งอยู่ High Priestess อย่างที่บอกค่ะ มันมีเงื่อนไขในที่นี้ก็คือ เขาอาจจะต้องพูดคุยตกลงกันถึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ที่เขาเรียกว่ายอมรับ ซึ่งกันและกันได้นะคะ ลักษณะแบบ friend with benefit นะคะ เป็นเพื่อนที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวโยงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะ ถ้าเกิดว่าเจอคนลักษณะแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละว่าคุณชอบเงื่อนไขลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณชอบเงื่อนไขแบบนี้คุณก็จะเปิดรับมันได้ง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วการมีเงื่อนไขแบบนี้มันจะเป็นตัวผลักดันทำให้คนที่คุณคาดหวังหรือคนที่คุณรอคอยในฐานะของคู่ตัวจริงเนี่ย มาได้อย่างล่าช้าออกไป เพราะไปเจอคู่เทียมเยอะ แล้วไอ้คู่เทียมเหล่านี้มันเป็นวิบากกรรมที่จะมาลากคุณให้ลงไปนะคะ ผิดศีลข้อ3ด้วยกันทั้งคู่ เมื่อไหร่ที่คุณผิดศีลแล้วนะคะ คู่แท้จริงของคุณเนี่ยก็จะยิ่งไกลห่างออกไป ไม่ใช่ว่าคุณจะคบคู่ที่มันเป็นคู่เทียมเพื่อจะ ฆ่าเวลาเพื่อรอคู่จริง ไม่ใช่ค่ะ ถึงคุณทำอย่างนั้นแล้วคุณคบคนอื่นฆ่าเวลาปุ๊บเนี่ยนะคะ แทนที่คุณจะได้เจอคู่จริงเร็วขึ้น คู่จริงคุณก็ค่อยๆทยอยห่างออกไป เพราะอะไรไอ้คู่เทียมมันมามีบทบาทมีอิทธิพลกับคุณมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้คู่เทียมเนี่ยนะ มันก็มีทั้ง KB ที่เข้ากัน แต่มันก็มีทั้งปัญหาที่จะ ลากคุณเข้าไปพัวพันด้วยนะคะ และมันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยไอ้ปัญหาพายุตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความก้าวหน้าในด้านของความสัมพันธ์อย่างไร แต่มันก็ทิ้งร่องรอยแห่งความเจ็บปวดให้กับคุณไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะนะคะ สุดท้ายเป็นอย่างไร มีในเรื่องของความขาดแคลนนะคะ มีในเรื่องของความทุกข์หรือความ ไม่พอดิบพอดีในแง่ของความรักนั่นเองค่ะ แม้ว่าคุณสองคนอาจจะมีพันธะหรือมีภาระอะไรบางอย่างที่เกี่ยวโยงถึงกัน แต่สุดท้ายแล้วนะคะ พลังงานมันเหมือนกับว่า เข้ามาเพื่อทดสอบมาเพื่อลองใจชาวราศีมังกร ว่าจะสามารถรักษาศีลข้อ3ได้อยู่ไหม ถ้ารักษาได้อยู่คุณก็ชนะ คุณก็จะผ่านด่านนี้ไปได้ เพื่อจะได้รอคอยเจอคู่ที่เข้ามา support เยียวยาคุณได้จริงๆ แต่ถ้าคุณผ่านไปไม่ได้คุณก็อาจจะเจอกับวิบากกรรม แล้วปัญหาตรงนี้มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่ฝังอกฝังใจคุณ เพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์สัญญาเก่าๆ ที่ไม่สามารถที่จะคลี่คลายหรือปลดเปลื้องมันได้ และมันก็จะกลายเป็นวิบากกรรมทำให้คุณขาดแคลนในเรื่องราวของความรักที่แท้จริงต่อไปเรื่อยๆ ให้ไกลห่างเพราะฉะนั้นในเรื่องราวแห่งความรักนะคะ ก็ต้อง พยายามฟังเซนส์ของตัวเองและฟังเสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พยายามที่จะเอื้อนเอ่ยหรือบอกกล่าวคุณมาเป็นในๆนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยดำเนิน ชีวิตไป อย่างรอดปลอดภัยและรักษาศีลทุกๆข้อเอาไว้ให้ได้นะคะ เพื่อนำพาดึงดูดคู่ที่แท้จริงและคนที่ดีจริงเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมังกรในสถานะโสดเจอบททดสอบเข้ามาท้าทายค่ะ คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทย์จะมานั่งอ่านไพ่ให้ฟังเป็นประจำแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย